ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมา เรียนรู้การใช้ Microsoft Excel นะครับ 2019 นะครับ ว่าวันนี้ผมมีปัญหาการแยกชื่อ ออกจากนามสกุลนะครับ แบ่งชื่อออกจากนามสกุล นะครับ มันเยอะ ผมจะพาเพื่อนๆ มาใช้วิธีหรือว่าเทคนิคในการใช้ Microsoft Excel นะครับ ในการ แยกชื่อออกจากนามสกุล ซึ่งอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะทำยังไงนะครับ ตัวอย่างครับนะดูอย่างตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ชื่อกับนามสกุลมันอยู่ในคอลัมน์เดียวกันใช่ไหมครับ ทีนี้ผมต้องการจะแยกชื่อกับนามสกุลออกเป็นคนละคอลัมน์ มีวิธีการดังนี้ครับ เพื่อนๆคลิก นะครับ drag เมาส์ก็ได้หรือว่าคลิกก็ได้ นะครับ คลิกที่คอลัมน์ B นะครับ หรือว่า drag เมาส์คลุมก็ได้ ส่วนที่ต้องการแยกนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิก นะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆคลิก drag เมาส์คลุมก่อนนะครับ อันดับต่อมาครับให้เพื่อนๆคลิก ที่เมนูนะครับ ข้อมูลครับ เมนูข้อมูลนะครับ จากนั้น คลิกที่ข้อความเป็นคอลัมน์ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มีการใช้ตัวคั่นตัวนี้ก็ หน้านี้นะครับพอถึงหน้านี้เพื่อนๆให้คลิกถัดไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ของใครที่ ยังไม่มี การติ๊กถูกหน้าช่องพวกนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาดูเครื่องหมายนะครับ ที่ชื่อว่าช่องว่างนะครับ ติ๊กถูกที่ช่องว่างนะครับ ตรงนี้ครับ ให้มันมีเครื่องหมายถูกที่ตรงช่องว่างนะครับ ส่วน เครื่องหมายถูกที่ช่องอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนคลิกถัดไปครับ พอถึงช่องนี้นะครับหน้านี้เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรครับ ให้กดปุ่มเสร็จสิ้นครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วครับ ชื่อกับนามสกุลจะถูกแยกออกจาก คนละคอลัมน์นะครับ แต่ก่อนชื่อกับนามสกุลอยู่คอลัมน์ B ใช่ไหมครับ ทีนี้เราแยกนามสกุลออก ตอนนี้มาอยู่ในคอลัมน์ C เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นทริคหรือว่าเทคนิค การใช้ Excel ง่ายๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ